นี่ล่ะ บ่เบิ่งหน้าแม่อีหลีติโอ้ยอีแม่อุตส่าห์มาหาแหมวันนั้นคือว่าจะให้แม่มาหา
พี่เดีย พี่เดียหนูไม่ได้ฝันนะเนี่ยเรื่องจริง เรื่องจริงนะเนี่ย
พี่เดียฝันบ่ลูกฝันบ่แม่นุ่ยมาบ่นี่ฝันบ่นี่ว้าย ทำไมกูฝันสิวะ
ฝัน ฝันอยู่หรือเปล่านะ
พี่เดียฝันติลูก
ฝันอยู่หรือเปล่านะ
เอามือตาเบิ่งก็ดู มือตาเบิ่งก็ดูมันแม่นบ่มันแม่นหนูฝันบ่แม่สิหยิกเบิ่งเด้อว่าหนูฝันบ่ มันก็อีแม่หยิกเบิ่งกันนะมันสิไห้บ่คันมันไห้แสดงว่ามันบ่ฝัน เห็นบ่ ฮะ เนี่ยมัดผมหันผมเปียกเบิด
เย้น้ำลายเหยอ่ะ
ตื่นขึ้นมาเริ่มคันเริ่มร้อน อีใสนี่ อีจ่อยอีแห้ง
มึงเนี่ยมีแต่กระดูก
เอาโซ่กลาง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเบิ่งหน้าเขาทำไม เบิ่งหน้าบ่ลูก เบิ่งหน้ากันนะอีแม่มาบ่
ไปนอนนอกเด้อ
เบิ่งหน้ากันนะมีแม่มาบ่ เอาเอาเอาโอ้ยจะอายให้เนี่ยเอาโอ้ย
โอ้ยคนบ่เบิ่งฮอดหน้าสิบ่ได้เมียบ่น้อบัดนี้
แม่นสิกลับเด้อบัดนี้ ให้แม่เมียบ้านบ่บัดนี้ให้แม่กลับบ่ แม่กลับก็เบิ่งหน้าเถอะแม่เบิ่งหน้าอีแม่กันน่ะเบิ่งหน้าอีแม่กันน่ะเบิ่งหน้าอีแม่อีแม่สวยบ่เบิ่ง อีแม่สวยบ่ เบิ่งหน้าอีแม่กันน่ะอีแม่สวยบ่ เอ้าหนูเป็นลูกผู้ใดล่ะนี่ คุณแม่แม่เจ้าของไหม
ไปนอนนอกกันเด้อ
แม่สิไปนอนนอกพุ่นนะลูกไปนอนแม่นบ่ ไปนอนนอกพุ่นนะ ตัวนอนนำหมู่เดียบอก แม่นอนนำหมู่เดียตัว ไปเขาเทิงนอนไปเขาถ่ายลุงอยู่